กกต.จ่อออกประกาศกำหนดมาตรการรับสมัครเลือกตั้งอบต.หลังหารือศบค.เหตุผู้สมัครต้องกักตัวติดเชื้อ ข่าวจากมติชนออนไลน์วันอังคารที่ 5 ตุลาคม พ.ศ. 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสัปดาห์หน้าจะมีการเปิดรับสมัครผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ระหว่างวันที่ 11-15 ตุลาคม หลังคณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้ง แต่ปรากฏว่าขณะนี้ยังมีบางพื้นที่ประสบกับปัญหาอุทกภัยน้ำท่วม และเป็นปัญหาอุปสรรคในการรับสมัครรวมถึงกรณีที่ผู้สมัครต้องกักตัวในช่วงการรับสมัคร ทั้งนี้การประชุมศบคชุดเล็กเมื่อวันที่ 4 ตุลาคมตัวแทนสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้เข้าร่วมประชุมเพื่อกำหนดมาตรการรับสมัครที่จะออกเป็นประกาศจากศบคเป็นมาตรการดำเนินการ แนวทางเดียวกันในการรับสมัครช่วงสถานการณ์โควิด -19 โดยเฉพาะกรณีผู้ที่จะสมัครแต่อยู่ระหว่างการกักตัวหรือติดเชื้อโควิด -19 และรักษาตัวอยู่ต้องทำอย่างไร เพราะกฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่นกำหนดให้ผู้สมัครต้องไปสมัครด้วยตนเอง ในเวลาที่กำหนดทั้งนี้ จะประกาศแนวทางปฏิบัติจากศบคภายในสัปดาห์นี้ อย่างไรก็ตามหลังจากนี้จะหารือกับกระทรวงมหาดไทยถึงแนวทางปฏิบัติช่วงการรับสมัครวันที่ 11-15 ตุลาคม โดยเฉพาะอาจมีบางพื้นที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วม ทำให้มีอุปสรรคในการรับสมัครจึงต้องหามาตรการรองรับหรือแผนสำรองไว้ ทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับแนวทางในการรับสมัครเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล หรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 และมาตรการรองรับสำหรับพื้นที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วม สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านอย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารที่จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านทราบกันต่อไปนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ